เขามีการพูดคุยกับสองผู้ร้องเรียน
ค่ะ
จากโรงงานปลาร้าสองที่เริ่มจากคุณต่ายก่อน
อืม
อืม
คุณต่ายเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าเศรษฐีแซ่บโรงงานรายแรกที่พิมรี่พายมาติดต่อแรกเริ่มเนี่ยทางผู้จัดการของพิมรี่พายติดต่อมาขอให้ผลิตน้ำปลาร้าเนี่ย
ค่ะ
ส่งวันละห้าแสนขวด
วันละนะห้าแสนขวด
อืม อืม ค่ะ
พอได้ยินออเดอร์อุ้ยใครจะไปทำทันวันละห้าแสนขวด
อืมถูกค่ะ
ก็แบ่งไปทำที่โรงงานอีกคนหนึ่งคือชื่อพี่กบ
ค่ะ
อืม
ผู้จัดการถามในวันที่มาพูดคุยกันน่ะคุณพร้อมเติบโตไปกับเราไหม
อืม อืม
พร้อมไหมลูก
ค่ะ
พร้อม
อืม
พร้อม
เติบโตไปด้วยกันไหม
ค่ะ
เพราะว่ามีแนวโน้มเนี่ยเราจะลงทุนเพิ่มการผลิตด้วยด้วยความเป็น เอฟ ซี พิมรี่พายอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยเอาเงินเก็บลงทุนไปยี่สิบล้านบาท
อือหือ
อืม
กู้มาอีกสองล้านบาท
ค่ะ
เปิดโรงงานใหม่นะฮะซึ่งพิมรี่พายเนี่ยต้องการผลิตให้ได้เนี่ยหนึ่งแสนขวดต่อวัน
โอ้โห
โอ้โฮ
แต่ตอนไอพิมพ์มันขายได้มันขายได้งั้นจริง
ขายดีจริงขายดีจริง
เขาขายดีจริงๆอืม
ๆอืม
แต่ตัวเองก็ได้มีโอกาสคุยกับไอพิมพ์แต่ไอพิมพ์ก็ตอบอย่างนี้แหละ
ก็ตอบตามนี้
เออมันก็ตอบประมาณพี่ของมันแบบมันไม่อร่อยคือเขาบอกว่าทำไมไม่กลับมาอะไรคือมวยพิมพ์อ่ะว่างั้น
เขาบอกว่ารสชาติมันเค็มอืม
ปรากฏว่าพิมรี่พายส่งสินค้าล็อตแรกหนึ่งเมษายนปีหกสี่สามารถส่งล็อตแรกได้ หกหมื่น ขวดได้ทันเวลาจ่ายเงินครบมาล็อตที่สองจ้างผลิตอีก หกหมื่น ขวด พิมรี่พายบอกไม่เอา
ไม่เอาล็อตนี้
ทั้งที่รถน่ะเอาขึ้นของแล้วด้วยนะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่โดน cancel เพราะบอกว่าทำแล้วมันเค็ม
มันเค็มเขาว่าอย่างนั้น
คุณต่ายเลยชี้แจงว่าแต่ก่อนทำส้มตำสองทัพพีแต่พิมพ์เนี่ยเทจริงสี่ทัพพีมันก็ต้องเค็มมาสิ
อืม
อืม
ทางโรงงานเนี่ยมีเครื่องมือวัดความหวานความเค็มเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะฮะแต่ทางพิมรี่พายบอกว่าหนูไม่รู้ว่าพวกพี่ใช้อะไรวัดแต่หนูใช้ปากของหนูเนี่ยวัด
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
ชิมแล้วมันเค็ม
อืม
หลังจากวันนั้นปุ๊บก็เลยขับรถเนี่ยจากร้อยเอ็ดมาที่กรุงเทพให้เขาชิมต่อหน้าเลยแล้ว
ค่ะ
อืม
บอกมาเลยว่าจะปรับตรงไหนเอารสชาติตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ครับกลับไปกลับมาจนวันหนึ่งเนี่ยพิมรี่พายบอกว่าเอาสูตรนี้แหละเอาสูตรนี้แหละเอาไปเลยคนละสิบล้านขวด
เออ
อืม อืม
เอาเลยไหมคนละสิบล้านขวดเลยไหม
ค่ะ
อืม
โดยการยึดใบเสนอราคาเก่าแล้วก็ให้ดีลกับฝ่ายจัดซื้อของพิมรี่พายเองเนี่ยครับ
ค่ะ
ทีอ่ะ ทีนี้มาฝั่งของคุณกบกันบ้างนะคะ คุณกบบอกว่าพิมรี่พายเนี่ยเขาก็บอกกับเขานะ บอกว่าอยากได้ล็อตใหญ่ที่มันมีมาตรฐาน
อืม ค่ะ
เขาก็เลยตัวคุณกบเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว เขาก็เลยมาเจอกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง แต่จริงๆแล้วโรงงานเขาอยู่ที่ขอนแก่น พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปเข้าโรงงานด้วยนะคะ คุณกบบอกว่าพิมรี่พายบอกว่าจะมีการทำโปรโมชั่น มีเดี๋ยวจะมีแคมเปญในการเปิดฝาน้ำขวดปลาร้าเนี่ย
ค่ะ
เอ่อจะแจกรถแจก อ่า แจกทองอะไรแบบเนี้ย อ่า ก็เลยต้องการผลิตน้ำปลาร้าเนี่ย สิบล้านขวด
อืม
ขอกำลังการผลิตเนี่ย ห้าแสนขวดต่อวัน
ค่ะ
ทำได้ไหม คุณกบบอกว่า
อืม
โอ้โห ไม่มีโรงงานที่ไหนทำได้หรอก
มันยากเนาะ
ห้าแสนขวดต่อวันตอนนี้โรงงานตัวเองเนี่ยคือมาตรฐานสูงที่สุดในประเทศแล้ว
อืม ค่ะ
มีใบอนุญาตส่งออก มีฮาลาล
ค่ะ
มีอะไรแบบเต็มที่แล้ว เป็นโรงงานใหญ่สุดแล้ว
ค่ะ
พิมรี่พายบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะหนูขอซื้อโรงงานนี้เลย ได้ไหมซื้อโรงงานนี้
เออ
คุณกบบอกขายไม่ได้ โรงงานนี้มันเป็นโรงงานของครอบครัวเป็นของตระกูล
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องแคร์แบรนด์เล็ก ๆ ที่เขาทำกันมาอย่างยาวนานด้วยเพราะเขารับ
อืม
โอ อี เอ็ม นะคะ ก็คือผลิตให้กับแบรนด์อื่น
ค่ะ
ๆ ของน้ำปลาร้าแบรนด์อื่นๆอีกหลายแบรนด์เขาบอกเขาก็ต้องแคร์แบรนด์เหล่านี้ด้วย
อีกหลายแบรนด์
แล้วก็เลยบอกว่าอะถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวสร้างโรงงานใหม่ด้วยกันแล้วกัน เดี๋ยวจะผลิตน้ำปลาร้าให้คุณพิมรี่พายคนเดียวโดยเฉพาะเลย
อืม
และเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาว่ามีที่ว่างๆอยู่เป็นที่
อ่า
ติดกันกับโรงงานเขา เขาก็เลยตั้งใจสร้างโรงงานนี้เอาไว้ผลิตให้กับพิมรี่พายโดยเฉพาะ
อืม
และเดี๋ยวจะมีการแบบว่าเอารถเนี่ยส่งโดยเฉพาะเลยของพิมรี่พาย
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็เลยเสนอของทั้งหมดเนี่ยสิบล้านขวด เขาเลยบอกว่าดูสภาพการผลิตของโรงงานเขาอะเขาขอลดลงมาสามล้านได้ไหม
ซึ่งซึ่งสิ่งที่รับไม่ได้พอจะเริ่มผลิตปุ๊บก็มีการส่งสัญญาเนี่ยมาให้
อืม
ค่ะ
เซ็นสิบหกฉบับ
ค่ะ
อืม
กับเพราะว่าเป็นสัญญาทาสอะ
ค่ะ
ทำโน่นทำนี่ไม่ได้คือปรับถ้าส่งของไม่ทันปรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ อันนี้ฉบับที่เขาไม่ได้
จนรู้สึกว่าถ้าจะเขียนขนาดนี้ยึดโรงงานไปเลยดีกว่า
เออ
อืม
ทั้งที่ดูแล้วไม่กล้าเซ็น
ค่ะ
พอกลับมาผลิตเขาก็ไม่รับสินค้าเรา
อืม
ของยังอยู่ที่โรงงานมีค่าใช้จ่ายเอางี้ก็ต้องซื้อของอ่ะ
ค่ะ
อืม
มีค่าสร้างโรงงานยิ่งไปกว่านั้นน่ะคือโรงงานเล็กๆที่รับเนี่ยกลับได้ส่งของแถมยังมาใช้สลากที่แบบว่าเป็นโรงงานของเขาอีก
ตีตาของโรงงานของเขาอีก
เป็นการเหมือนเขา ทางฝั่งคุณกบเขาอ้างว่าสวมฉลากของโรงงานเข
ถูก
ของคุณกบเข
า
ก็คือมันมีอย.ไง
า ค่ะ
ตรงนี้มองว่าไม่เป็นธรรมเอาฉลากเราไปติดที่อื่นแล้วมีคนกินแล้วมีปัญหาโรงงานของเราเนี่ยก็ต้องรับกรรมสิสิ่งที่ทำให้เราสองคนไม่พอใจที่สุดคือการเอาไปพูดในไลฟ์ว่าสินค้าของตนไม่มีคุณภาพ
อืม
ค่ะ
ไม่ผ่าน คิว ซี ของเขาอันเนี้ยเป็นประเด็นที่อยากจะมาทวงความเป็นธรรม
อืม
ในรายการของคุณหนุ่มกรรชัยเขามีการโฟนอิน
อืม ค่ะ
ลำไย
อืม
คืออดีตพนักงานของพิมรี่พายกล่าวว่าตนทราบเรื่องว่าการเปิด พี โอ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่สามารถรับสินค้าได้ทั้งเรื่องการจัดส่ง
ค่ะ
การกระจายสินค้า
ค่ะ
นะ
อืม
ปัญหาเนี่ยเกิดจากคนหนึ่งดิวคนหนึ่งสั่งงาน
อ๋อ
เมื่อยกเลิกสั่งงานก็ต้องยกเลิกทั้งหมด
อ๋อ
ถูก ยกเลิกทั้งซัพพลายเออร์
เรื่องนี้ ซัพพลายเออร์ไม่ผิดส่วนที่พิมรี่พายอ้างว่ามีปัญหาด้านคุณภาพไม่ใช่ความจริงซัพพลายเออร์มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายฮะ
อ่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนสงสัยก็คือเรื่องเอาฉลากมาสวมนั้นก็ขอไม่ตอบนะ แต่มีการผลิตและก็นำส่งเพื่อกระจายสินค้าไปอีก location หนึ่ง ส่วนอีกสี่โรงงานที่ริว หนึ่งในนั้นนะมีโรงงานที่ผลิตแน่นอน ส่วนอีกสามโรงงานน่ะไม่ทราบ ไม่ขอตอบค่ะ
ค่ะอ่ะ ทีนี้ระหว่างที่เขาก็เล่าเรื่องราว ทีนี้ทางคุณหนุ่มกรรชัยเขาเลยไปถามทางฝั่งของทนายบ้างนะคะ คือทนายเนี่ยเขาก็บอกนะคะ บอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวมันต้องแยกออกมา เจากกันเรื่องที่พิมรี่พายจ้างผลิต อันนี้เขามีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกได้ ที่เขาจะบอกว่าไม่รับสินค้าได้เพราะว่าไม่ผ่าน
ค่ะ
คิว ซีมาตรฐานของบริษัทเขาอันนี้เขา
อ่า
ค่ะ
ทำได้นะคะ เป็นไปตามกฎหมายกฎหมายรับรองตรงนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าทางคุณต่ายกับคุณกบเนี่ยจะแย้งว่าเขาอะให้ผ่านแล้วนะ มีการชิมน้ำปลาร้าล็อตที่จะมีการจัดส่งแล้ว รสชาติตรงตามที่ต้องการแล้ว แล้วก็ต้องมาดูว่าสินค้าที่ผลิตมาในล็อตนั้นน่ะมันตรงผ่าน คิว ซี จริงหรือเปล่านะคะ ส่วนเรื่องที่ไปลงทุนในการสร้างโรงงานเนี่ยอันเนี้ยต้องแยก เพราะว่าเป็นการก่อสร้างเองเกินจากสัญญาที่ได้มีการว่าจ้างไว้หรือไม่อันเนี้ยต้องมาดูกัน การที่ไปก่อสร้างเพื่อรองรับออเดอร์ สิบ ล้านขวด แต่สัญญาจริงๆอ่ะมันมีแค่ หนึ่ง ล้านขวด ตรงเนี้ยพิมรี่พายก็อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ เพราะว่าทางเราเป็นคนไปลงทุนสร้างโรงงานให้เขาเอง แต่ถ้าเกิดจะต่อสู้ก็ลองดูกันว่าสัญญาต่างๆในส่วนใดที่ทำให้เราหลงเชื่อว่าเราจำเป็นต้องสร้างโรงงาน
อืม
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นในการคำพูดตกลงอันนั้นน่ะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของการสวมสลากเนี่ยเอาสลากโรงงานของคุณกบเนี่ยไปสวมในสินค้า
อืม
ให้กับโรงงานอื่นๆ ตรงนี้ถ้ามีหลักฐานมีข้อมูลก็สามารถไปยื่นแล้วก็ไปแจ้งความได้
ค่ะ อืม
อ่าปรากฏเรื่องราวมันไม่จบครับมีการเปิดเผยอีกเรื่องของคุณอานัทเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เป็นเจ้าของโรงงานผลิตกล่องข้าว
ค่ะ
ทำส่งให้พิมรี่พาย
อืม
อะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็จะทำธุรกิจส่งแอลกอฮอล์ให้เขามาแล้ว
ค่ะ
ก็ลุล่วงไปด้วยดีฮะแต่พอมาทำถึงก่อนข้าวเนี่ยยอดเงินอยู่ล้านหก
ค่ะ
เขากลับไม่จ่ายเงินไม่ทราบเหตุผลจริงๆว่าเป็นเพราะอะไรติดต่อผ่านทางทีมงานพิมรี่พายเขาก็บอกว่ากำลังคุยกับเจ้าเจ้านายก็คือพิมรี่พายอยู่
อืม ก็คือคุณลิมพาอยู่
อืม
ผัดผ่อนไปเรื่อยสุดท้าย ได้เงินมาแค่สองแสนบาทตอนนี้เขาก็รวบรวมหลักฐานไปแจ้งความเหมือนกัน
อืมอันนี้ก็ต้องรอดูสำหรับความคืบหน้าต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อไปนะ
ค่ะอืม
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.